อันนี้เป็น ภาษาเขมรเขาเรียกว่า คตีกรู
อืม
ก็เป็นอันนี้เป็นหัวซิ่นที่เขาต่อกับผ้าถุงของของแม่หรือของผู้หญิง อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของชาวกุยคนคนเลี้ยงช้าง จะมีของขลังที่คาดเอวอันนี้เป็นเป็น
เป็นของคาดเอวเขาเหรอ
เออเป็นของคาดเอวเวลาไปคล้องช้างนี่คือของขลังเลย อันนี้ก็เขาเรียกว่าจะบรรจุเป็นตะกรุด เออเป็นตะกรุดเป็นของขลังเขาจะใส่ไปข้างในชายชายผ้านี่แล้วจะมี อันนี้หายาก เรียกว่าเถาวัลย์ผูกเอง
เอออันนี้คือแท้ๆเลย
แท้ๆเลยผูกเองตามธรรมชาติ เถาวัลย์ผูกเองนี่ป้องกันแมลงสัตว์กัดต่อยงูเงี้ยวเขี้ยวขอเวลาจะกัดมัน ผูกปากมันให้มันอ้า
อื
เวลาเราเดินป่า
ม
อันนี้ก็ป้องกันเรื่องอุบัติเหตุเพศภัยเขาเรียกว่าเป็นเถาวัลย์แหวน
อืม
งอกออกมายังไงสิดูสิ
เออว่ะ
<laughs> แปลก
<laughs> เออเหมือนแหวนเลยนะอันนี้
อืม
อันนี้ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติก็เป็นเนื้อไม้ธรรมชาติ
มันมันก็หายากสิอย่างเงี้ย
หายากแล้ว
เออ
<laughs> ของมรดกตกทอด